นี่สั่ง
พ่ออัน พ่อเอว่าป้าดกูบ่ได้พ่ออัน บ่ได้พ่อกันตัดจบรายการหมอลำไอดอลเนาะ
มันจะเป็นอย่างอย่างหนาจะซื้อ
บ่ได้พ่อกันแต่หมอลำไอดอล
เอาลงไม่ได้ค่ะ
ลูกกูมิ่นหยังแล้วนี่ว่าซั่น
เพราะเอาขึ้น มันสั้นเกิน
ใช่ไหม
เนี่ยมันตลก
เออ แกร้อนไงแกก็ไม่ตัด
วิเสื้อตัวนี้สวยนะเนี่ย
อยู่ชั้นล่างไหมครับ ยี่ห้ออะไรไม่รู้
ร้านสูตร
อุ้ยสวยนะเนี่ย
เหมาะกับไปมอลดีฟมาก
เหมาะกับการจุ๊บ
ไอ้หมอดีบอก
เหมาะกับการเหมาะดีมากเลยนะ
กรกฎาจะไปออสเตรเลีย
สวัสดีครับคุณผู้ชมผู้ติดตามเพจบอย
อะไรเด้อ
ศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยนะครับผม ไม่ได้หายไปไหนนะฮะวันนี้เราสนุกสนานกับ ภารกิจต่างๆร้อยแปด เรื่องราวสำหรับหนึ่งวันนะครับเพิ่งมาถึงเชื่อไหมทุกคนเพิ่งมาถึงหลังเวที ถึงปุ๊บช่างก็จับขึ้นเขียงเลยนะครับ กดลิงก์ที่ปักหมุดเข้ากลุ่มถ้าใครไม่ได้เข้ากลุ่มจะไม่เห็นการแสดงคืนนี้นะ หลายคนที่เคยสนับสนุนกันบอกว่าเอาวันนี้ทำไมไม่ไลฟ์ขายบัตร มันยากพี่น้องแต่ คือคือคือมือนี้ยากอีหลีแต่ว่าผมกับโพสประชาสัมพันธ์ไปเป็นสี่หามือแล้วเนาะ พี่น้องผู้ตั้งหน้าตั้งตาร้อยผมก็คิดว่าคันพี่น้องผู้สนับสนุนหรือติดตามกันอยู่แล้วก็คงสิเข้าไปในกลุ่มอยู่ดอกแม่นบ่มาไล่ก็ได้ กดลุงลิงก์ อาการนอนหน่อยกำเริบแล้ว ลิ้นพันกันละ ร้อยสามสิบบาทนะครับสำหรับอีพี
กดนี้กดแชร์มา
นี้นะครับหรือสามร้อยห้าสิบเก้าบาทสำหรับใครจะเหมาทั้งเดือนนะครับเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายที่เราจะจัดไลฟ์สดกลุ่มปิดแล้วนะครับแฟนคลับของเจมบอลยาหยีแฟนคลับของตายของหนองพงแฟนคลับของลูกกาฟิวของลูกแพรว่าแฟนคลับน้องแน่นน้องเหลิมแฟนคลับแม่แดงมู่เจ้าเข้าไปในกลุ่มไป แฟนคลับลูกสาวลูกไส้ใจเกินร้อยทุกๆคนพี่น้องเข้ากลุ่มหรือยังครับ
เองอยากให้แบบ
ถ้าบ่ท่านได้เข้าเฝ้าเข้าให้มันได้เห็นกันสุหน้าสุตา
โอ้
ขอเช็คซื้อ
บอบอไม่ใช่
เช็คซื้อสนับสนุนกันเดือนสุดท้ายแล้วแล้วก็ปี อี พี แรกของของเดือนเมษายนนะครับก็คือวันนี้ นะบอกผมไม่ได้บอกพี่น้องล่วงหน้าแล้วนะครับเราได้โพสต์ประชาสัมพันธ์กันล่วงหน้ามาแล้วนะครับตอนนี้ก็สามารถ เข้ากลุ่มได้วันนี้ทั้ง คือเมื่อคืนนี้อุบลเนาะมาหอดขอนแก่นกับ
จะยิงตลอดกาล
เจ็ดโมงครับ ก็ นอนสักพักหนึ่งก็ตื่นขึ้นมาพา ไปเฮ็ดธุระศาลากลางแล้วก็ไป พาคุณแอนอรดีไปโอนทีนะครับภาคบ่าย ก็ไปซ้ำสูงห่วยเตย แล้วโอนที่หามุ้งแรงพี่น้องครับก็ไปนอนยีบหนึ่งก็เผลอหลับไปตื่นอยู่ซ้ำสูงทุ่มหนึ่งเมื่อหอนนี่สองทุ่มกันนวล หอนสถานที่แสดงเนี่ยครับ เข้าเข้ามาครับกดลิงก์ที่ปักหมุดเข้ากลุ่มนะครับ
คุณโอสืบเอาให้แอรอดีเนาะกับหอยอ่าง
อะไรแม่ เอียง
ลาบูบู
ลาบูบู คุณโอแล้วมันเป็นไซส์หนีอยู่แล้ว ตั้งอยู่โรงแรมของพี่ตัวอีหยังกับพ่อตัวตัวที่ตัวตัวใหญ่มันไหม
ไม่เออ
ที่มันเป็นเหมือนชุดอวกาศอะไหมตัว
นางสิใหญ่นี่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
มอลลี่เหรอ
เออ แบบนี้
กดเข้ากลุ่มแล้วครับยังไม่ได้เข้ากดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับ พี่พี่แม่แม่ ไอ้ไส้น้องนุงทั้งหลายใจก็ร้อยร้อยสามสิบบาทอีพี่นี่ครับกดลิงก์ครับเดี๋ยวผมสิดึงเขาเอง
จะฟ้องออกไปได้นอกแล้วสันเนาะ
ได้ได้ครับ พ่อจะสวดมนต์แล้วจะลงไลฟ์แล้ว เดี๋ยวพ่อพ่อจะสวดมนต์
เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว
ยังบ่ทันเข้ากลุ่มเลยเหรอเอา พี่บีคือเป็นสั้น เสร็จแล้วใช่ไหมครับขอบคุณครับ สิไปสวดมนต์ มามามาพี่น้องเข้ามาเด้อ มาหนาไม่เห็ดเปินเวินอยู่แท้ จ้า น้องๆกำลังซ้อมกันอยู่ครับ เอาเพลงหัวใจเพียกหาก่อนแม่นบอกเพิ่นสิเปิดงานสิเปิดงานแล้วแม่นบ่ครับท่านครับอ๋อได้เลยได้เลยครับอาจไปบอกเขาเศร้าซ้อมให้เพิ่นเปิด ได้ได้ได้ครับโอเคครับผม พอดี มื้อนี้มีเพลงไหมได้ได้ครับบ่เป็นหยังเพิ่นสิเปิดงานแล้ว อัน หลายคนส่งข้อความมาหาผมว่า โอ้มื้อนี้ คือเงียบแท้บ่เห็นไหล เอิ้นคนเข้ากลุ่ม
ขอกล่าวนอบน้อมต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากราบนอบน้อมต่อพระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณี
ปิด พอดี ผมก็เสียดายอยู่ครับมื้อนี้ก็ ถึกมื้อที่ยาก
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิ่งสถิตณที่แห่งนี้
อยากคือมันได้กลับมาขอนแก่นก็มาเฮ็ดธุระ
สวัสดีพี่น้องแฟนๆพี่น้องบ้านดุนสา
มาเฮ็ด เอ่อ
พี่น้องกันนวลพี่น้องขอนแก่น
ธุระที่มันค้างคาไว้ให้มันเรียบร้อย
พี่น้องจากมหาสารคามพี่น้องกาฬสินธุ์
เพราะว่าหาโอกาสที่สิแต่ละมื้อก็ไปล่ำเรื่อยๆย้ายมองไปเรื่อยๆพอดีมื้อนี้มาใกล้ก็เลยอยากเฮ็ดธุระเจ้าของให้มันแล้วครับก็เลย
พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงจากหลายๆสถานที่ มื้อนี้เดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลทางคณะเจ้าภาพนะครับ ครอบครัวโคสาลี
บ่ได้มาไลฟ์สด กับผู้ใดบ่เข้ากลุ่มก็บ่ได้เห็นเท่านั้นล่ะครับ
กับงานอันยิ่งใหญ่ค่ำคืนนี้ลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยรู้สึกเป็นเกียรติและเป็นบุญอย่างยิ่งที่มีโอกาส ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในงานบุญอันยิ่งใหญ่เอิ่นว่าเป็นงานบุญบวช
ผู้ใดเข้ากลุ่มแล้วก็ได้เห็นกันผู้ใด
งานอุปสมบท นายชาญวิทย์โคสาลีพร้อมกับนาง
บ่ทันได้เข้ากลุ่มก็บ่ได้เห็นกัน
วาทิตโคสาลีเพื่ออุทิศส่วนกุศล
น้องๆเขาก็ซ้อมมาสามสี่มื้อแล้วครับงานโชว์ต่างๆโชว์ใหม่
หาคุณพ่อเทวัน โคสาลี
มื้อนี้มีเปิดอัลบั้มของเฒ่าตั้มสุภชัยแล้วก็
ถือว่าเป็นมหาบุญบุญอันยิ่งใหญ่ในทางพระพุทธศาสนาพี่น้องครับมีอยู่สี่บุญที่เป็นมหาบุญบุญอันยิ่งใหญ่บุญที่หนึ่งก็คือ
ตายสุวรรณันท์ แฟนครับน้องตั้มสุภชัยปกติก็หลายอยู่ที่พี่น้องได้เข้ากลุ่มบ่
บุญบวชที่คณะเจ้าภาพ
แฟนครับตั้มสุภชัยได้เข้ากลุ่มบ่ครับ
ได้สร้างน้ำทำบุญพี่น้องครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลหาคุณพ่อเทวันค่ำคืนนี้
คุณรจนามณีบรรหนาใหญ่มา
บุญที่สองบุญมหากฐินบุญที่สามก็คือบุญสามโบ
ซอมีคนมาข่อยหนาใหญ่ ซอ
บุญที่สี่บุญหอบุญ
มีคนมาทวงว่าข่อยหนาใหญ่ใส่ล่ะ
นะครับเมื่อนี้ทางคณะเจ้าภาพสร้างเป็นกองมหาบุญบุญอันยิ่งใหญ่ลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อย
เข้าห้องน้ำบ่ เจ้าอย่ามาทวงว่าข่อยหนาใหญ่คักหลาย
ได้มีโอกาสมาร่วมบุญร่วมกุศลอนุโมทนาบุญ
ข่อยสิ ไปซอเมียข่อยเด้
ในทางคณะเจ้าภาพเข้าได้บุญได้กุศลได้หาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง หลังด้วยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนเจ้าภาพมารวยด้วย
ฝากมาไล่ให้เด้อมือแรงกับแอนขอบคุณครับ
ขอให้รวยจริงๆไปพี่น้องครับขอพลังผลบุญวันนี้ส่งถึงคุณพ่อเทวันโคสาลีได้รับความบุญความกุศลตามเจตจำนง
เออไอ้ตามรองผู้แรกแม่นบ่ แล้วก็เมื่อกี้
ของคณะเจ้าภาพได้สร้างน้ำทำบุญพี่น้องครับ
หัวใจเพียกหาก้อนแม่นบ่
พี่น้องเห็นบนเวทีที่ผ่านมานะครับเป็นงานโชว์ใหม่
เออ โอเค ครับผม
นะครับหมอลำใจเกินร้อยในฤดูกาลปีที่แปดในยุคของโซเชียลพี่น้องงานเวทีอาจจะได้ติดตามเนาะพี่น้องครับเห็นงานโชว์
เอิ้นกันมาไหว้พระลูก ไหว้พระก่อนเด้อพี่น้อง
หลากหลายงานโชว์วันนี้เรามีงานโชว์ใหม่นะครับมาฝากตอนพี่น้องกันนวลพี่น้องขอนแก่นนะครับปรับปรุงเปลี่ยนแปลงงานโชว์อยู่เรื่อยๆพี่น้องครับว่าให้พี่น้องได้ตาม
ยังไงมาทวงกันว่าหนาไงเนาะ
เบิ่งผลงานการแสดงในครั้งนะครับมีงานโชว์เก่าแน่แล้วก็ปรับปรุงงานโชว์ใหม่แน่เนาะพี่น้องครับพี่น้องได้เบิ่งนะครับมีงานโชว์ใหม่ของน้องแพรวาหมอลำใจเกินร้อยเด็กน้อยมหัศจรรย์อายุสิบเอ็ดปีพี่น้องครับวันนี้มีงานโชว์ใหม่เหมาะพิเศษสำหรับคณะเจ้าภาพครอบครัวโคสาลีเมื่อนี้นะครับพี่น้องได้เบิ่งไปแล้วเนาะนะครับแล้วก็มีซิงเกิลงานเพลงของพระเอกต่ำซุปภชัยกับซิงเกิลงานเพลงเฮ็ดแล้วเมียเขา
ข่อยสิส่วนเมียข่อยเครียดให้เจ้าเด้ บ่เครียดดอกพี่น้องยอมรับอยู่ เคยรอมาอยู่ดอก เคยมีคนย่องว่ารออยู่ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
พร้อมกับซิงเกิลงานเพลงกินเข่าใบน้ำตาของน้องต่าย
กินข้าวไหมลูก เขาได้ซ้อมเพลงให้บ้องหัน
สุวรรณันท์วันนี้มีงานโชว์ใหม่ฝากตอนพี่น้องงานงานเวทีฝากพี่น้องเข้ากดติดตามกดไลค์กด
ซ้อมสองมือแล้วล่ะ ค่อยๆร้องคือเมื่อวานเมื่อวานนี่ร้องดี